ขออภัยค่ะ การแจ้งเคลมประกันโควิด ผ่านเว็บไซต์เฉพาะลูกค้าเจอจ่ายจบ และ ทู อิน วัน เจอจ่ายจบรวมแพ้วัคซีนเท่านั้น สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Story นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กรอกข้อมูลเพื่อเช็คข้อมูลแล้วเจอ pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือ อาจจะเลขกรมธรรม์ของเราผิดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บ ของสินมั่นคงนะครับ คลิกที่ใต้ลิงก์คลิปปุ้ยนะครับ คลิกเข้ามานะครับ หรือว่าเข้าผ่าน Google ก็ได้นะครับ ก็มันจะมาเจอหน้านี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตามปกตินะครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลตามปกตินะครับ แล้วก็ใส่เลขกรมธรรม์ของเรานะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่แบบผิดให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดคำว่าค้นหาข้อมูลนะครับ มันก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือขออภัยค่ะการแจ้งเคลมประกันของท่าน ผ่านทางเว็บไซต์เฉพาะลูกค้าเจอจ่ายจบ ทู อิน วัน และเจอจ่ายจบรวมแพ้วัคซีนเท่านั้น นั่นเองนะครับ แต่เราถ้าเราใส่ถูกนะครับ ใส่ใส่เลขกรมธรรม์ถูก มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ข้อมูลแจ้งเคลมของท่านได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว จึงไม่จำเป็นต้อง แจ้งเคลมผ่านทางเว็บไซต์อีกครั้ง นั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ pop-up ขึ้นมาแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือเลขกรมธรรม์ผิดนะครับ ส่วนเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย ถ้าเราใส่ไม่ถูกมันจะขึ้นบอกเลยนะครับว่าเราใส่ไม่ถูกนั่นเองนะครับ แต่ว่าส่วนเลขกรมธรรม์ผิดมันจะไม่ขึ้นบอกนะครับ มันจะขึ้นบอกว่ามันจะ pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขออภัยค่ะ แจ้งเคลมประกันผ่านทางเว็บไซต์เฉพาะลูกค้าเจอจ่ายจบ ทู อิน วัน และเจอจ่ายจบรวมแพ้วัคซีนเท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับ PuikaaE Story ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ